สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม ไลน์เพลแล้วนะคะ วันนี้ เรา ก็ กลับมาเล่นไลน์เพลครั้งหลังจากที่ห่างหายกันไปนานแสนนาน ขออภัยนะคะที่มีเสียงรบกวนอาจจะไม่สบายแล้ว มีพี่ชายนะคะอู้มีคนทัก อู้มาตั้งแต่เมื่อวาน เอ้ย ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อวันอังคาร ค่ะ ขอ โทษ ขี้เกียจเขียนนะคะ เพิ่ง ตอบ ค่ะ คนคนนี้นะคะ เขาเคยขอเราเป็นแฟนนะคะ แต่เราไม่ได้จะประจานนะคะ ก็ ตอนแรกเขาทักมาว่ามีแฟนยังครับ เราก็บอกว่ายังค่ะ มีอะไรหรอครับ เขาก็บอกว่าจีบได้เปล่าครับ เราก็บอกไม่รู้สิคะ เขาก็บอกชื่ออะไรครับ เราก็ตอบไปว่า baby ค่ะ อายุเท่าไหร่ครับสิบค่ะ แล้วเขาบอกผมสิบสองนะครับ แล้วก็บอกค่ะ เราขอเป็นแฟนเธอได้ปะ แล้วก็ไม่รู้นะคะ เราก็เลยส่งไอ้นี่ไป เราบอกได้ไหมครับ ได้ แล้วเราก็วงเล็บมั้งคะ ทำไมต้องมั้งดัง งะครับ ไม่แน่ใจค่ะ ไม่ไว้ใจเราหรอ เปล่าค่ะ แค่ไม่มั่นใจ งั้นก็ได้ค่ะ เขาก็บอกเย้ แล้วก็ค่ะ แล้วก็ส่งนี้ เขาก็ จุ๊บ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 โอ้โห ใส่หน้ากากดูสิ <laughs> สวยแล้วก็เย้ แล้วก็ ตริง แล้วก็เปลี่ยน ชุด ไปเฟ่ก่อนนะครับ เชิญเราไปหน่อยดิได้สิ เราเชิญเราปาร์ตี้แล้วทำไมไม่ไป อะไรหรอครับ เราปาร์ตี้ไปบ้านเรานะ ได้ครับ แล้วก็เฮ้ย ตอนนี้อยู่ไหนครับ อยู่บ้าน แล้วขีดผิดแล้วก็เลยแบบวงเล็บว่าอยู่จังหวัดไหนครับ จะรู้ไปทำไม อยากรู้ไงปทุมธานีไงครับ เดี๋ยวส่งรูป ให้ถ้าอยากรู้เอาไหมเอาครับ แล้วก็ส่งรูปตอนนั้นที่เราเพิ่งถ่ายไปไม่นานนะคะ แล้วก็บอกนี่นะ จริงๆก็อันนี้ถ่ายตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆประมาณแปดหรือเก้าขวบเนี่ยแหละ แต่ก็หน้าไม่เปลี่ยนนี่ผมเองครับ ปิดปากด้วยน่ากลัวจงเพราะว่าตัวเสียน่ากลัวจริงๆแล้วก็เอ๊ะอันนี้เราเป็นแฟนพันธุ์แท้ Undertale นะเราชอบเขาบอกโอ้จุกแล้วก็ส่งไอ้พวกรูปอันนี้ของเราไปเนาะแล้วก็นี่ อันนี้เพื่อนวาดให้สวยจังขอบคุณจ้ะครับไม่เป็นไรครับนายมียูทูบไหมเราอยากรู้มีครับอยากรู้ เพราะเราเขียนผิดแล้วก็ ไอ อันนั้นที่เขานี้แล้วก็บอกแล้วก็แล้วก็มีมีคนติดตามหกคนเนี่ยชื่อช่องอะไรครับบีมกับเบบี้แล้วก็เขียนชื่อช่องเราไปแล้วเราก็บอกค่ะทำไมนานจังเรากดติดตามให้แล้วนะแล้วก็บอกถามว่าจริง แล้วก็บอกขอบคุณนะเขาก็บอกครับ แล้วเราก็บอกว่าเล่นเกมคุกกี้รันไหมเราเล่นนะเขาก็บอกว่าไม่ได้เล่นค่ะวันนี้เราจะอัดคลิปด้วยละเราบอกไปนะเขาก็บอกว่าครับ แล้วก็บอกอ๋อไม่เป็นไรสวัสดีเอ้ย sorry แล้วก็ good night แล้วก็ แล้วเขาก็ hello ตอนเจ็ดโมง แล้วเขาไม่รู้ไงว่าเราอะ ไปโรงเรียนแล้วอันนี้เป็นเครื่องพ่อด้วยไงพ่อก็ต้องเอาไปทำงานทุกเช้าเลย แล้วก็บอกไปเขาก็บอกว่าไปเรียนก่อนนะคะแล้วก็ฮัลโหลจู สองอันและเขาก็บอก good night แล้วก็บอก ค่ะตอนเก้าโมง ไม่ใช่ไม่เชิงว่าเก้าโมงหรอกค่ะหนึ่งทุ่ม ขอโทษค่ะพอดีเอาไว้ที่บ้านไม่ได้เปิดเนี่ยอะค่ะขอโทษจริงๆอันนี้เราโกหกไปนะคะกลัวเขาจะว่าเพราะจริงๆพ่อเอาไปนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเครื่องพ่อไม่เป็นไรครับผมแล้วก็บอกค่ะ ขอโทษที่เพิ่งตอบค่ะทำไมช้าจัง เขาก็บอกทำไมช้าจัง อ๋อ พอดี ตอนนี้ อัด อัด คลิปค่ะ ไปเราไปกัน อันนี้เป็นพี่เราเองนะ มาอันนี้เป็นตัวเรานะเดี๋ยวอันนี้ก่อน อึ๊บ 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 ชู วี ไอ พี เอ้ ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่เป็นคนแบบ เออ เอ้ยอะไรนี่ อะไรนี่ โอ้โห สวยจัง เรื่องความรัก อือ อู้สวย กดใจมาชม อู้ งั้นเอาแค่นี้ละกันตอนแรกเราก็จะบอกให้นะว่าเราอยากเสริมหน้ามาก เราอยากเสริมหน้าประมาณแบบประมาณแบบน่ารักน่ารักประมาณนั้น ตานี้ จมูกถูกแล้วแล้วก็ปากนี้ พอได้ปุ๊บพอผิวเราขาวอยู่แล้วพอกดใช้บัตรตังเราไม่พอเราก็เลยต้องเก็บตังนะคะ ก็ครั้งนี้นะคะ เรานะคะไม่มีอะไรทำค่ะ ไปค่ะไปเฟ่ค่ะ นะไม่มีอะไรทำไปเฟ่ ไปโจรสลัดก็ได้ค่ะ เพราะตอนนั้นไปโจรสลัดครั้งแรกโคตรสนุกเลยค่ะ ก็ขออภัยนะคะ นี่เห็นไหม มาอย่างเทพเลย เออเออ แล้วก็ อะไรนะ ไอแพ็คมือเพื่อนนี่มันจะเป็นรูปกระดูกนะ ใครแอดมายอมรับหมด แอดมารับหมดจีบมา จีบมาไม่แน่ใจ แบบนี้สนุกมากไปเดี๋ยวเราพาไปแป๊บนึง จากนั้นไปกัน ไปไปขึ้นเรือ แล้วเราก็มาถึงแล้วก็แท็กแท็กแท็ก ตบมือตบมือแปะ ตบมืออีกแปะแล้วก็ตบมืออีกคน หนึ่ง อ้าว แปะทีนี้เราก็เราก็เหลืออยู่หกอัน อันนี้เยอะสุดนะคะ เราเคยเป็นโจรสลัดงั้นเรามาเป็นกองทัพละกันมา หนึ่งเหรียญทองอันนี้ไปให้ชุบให้ชนะสิเราชนะหลายรอบแล้ว
Nice! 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 Nice!
เฮ้ย โอ้ยเกือบเกือบเลย
Nice! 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 Nice!
Nice!
เอ๊เห็นไหมเราได้เงินแบบอย่างนี้ แต่เราไม่ได้ได้เงินจริงๆไง เออ คือเสียใจไงไม่รู้อะ ไป เรากลับบ้านดีกว่าไปคาเฟ่ก็ดีนะ <laughs> แต่งตัวนี่ชมพูฟรุ้งฟริ้งเลย อืม เสียงไม่ดีกว่าเดิม ใครมาใครมาเต็มหน้าจอเรานี่ ใครมาอยู่เต็มเต็มหน้าจอที่เราอยู่เนี่ย สรุปว่า <coughs> วันนี้จะอะไรไปแล้ว ไปกลับบ้านดีกว่า ไม่รู้เฝ้าเรา จะคือยังไงไม่ใช่ละ ก็นะคะ ก็ รอมันโดดแป๊บนึง อืม S S ใคร S มา Ralph Morse ค่ะ ทำแค่ก่อน จากนั้นเราก็เรียกสัตว์เลี้ยงออกมา แล้วเราก็ รีบเดินไปรูปหัว ฮึบ ฮึบ เจอเสร็จสิ้นเราก็เลยไม่ค่อยจะซื้อของอะไรตามไปดูไดอารี่กัน นี่ อันนี้แคปรูปมาเลยเนี่ย จริงๆไม่ได้แคป คือถ่ายรูปแบบประมาณแบบอะไรประมาณนี้ อยากได้อย่างนี้อ่ะ อยากแบบนี้ ตั้งเลยนะอยากจะสันนาแต่ไม่เคยสันได้สักที สิ ชมพูทั้งตัว ดินดินดิน อยากได้ไหนอ่ะแล้วก็ ฮาบรินสักกิไซ ฮาบรินสักกิโซไซ คือกระโดดไงกระโดดคุกกี้รัน มีคนหนึ่งฮะ นี่ เขาเขาไม่รู้ว่าทำได้ไง เพราะเราเวลากระโดดเรากด กดแบบถ่ายได้ไง ส่วนนี้คุกกี้รันรันรันอันนี้คือเกมทั้งหมดที่เรามีในณปัจจุบัน นี่ อันนี้ตัวชายยังจำได้ไหมที่เอาตัวชายไปจีบสาวตอนนั้น part แรก เบนซิงนี่ เนี่ย พี่เราเองชื่อเบนซ์ เดี๋ยวเราพาไปดูไม่ใช่ละ นี่ทั้งหมดที่เรามีเยอะเนาะ เยอะมาก นี่คือตอนแรกที่เราได้มาเป็นตัวแรก จากนั้น เราก็กลายเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 จนมาถึงตรงนี้ นี่ อันนี้ช่องเราเนี่ย แล้วคอนะ ขอให้ความสุขนะ ชายหญิง สิบเก้ากันยา สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ไม่รู้ว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบ มันเป็นเพราะ เป็นภาษาอังกฤษแล้ว มันเป็นภาษาอะไร เราอยากได้กิโมโนหมวกนี้ แล้วก็อาบน้ำแต่เราจะเปลี่ยนหมวก เอือ โอ้ยแหลกเลย แหลกแหลกแหลก แหลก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  โอ้ย ก็จริงๆนะ เราชอบมาก ชอบลายเพลนี่แหละ ไม่ใช่ชอบอะไร อยากสันหน้า เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ หาไม่เจอเนาะหาไม่เจอเนาะ ก็นะคะ เรา เออ แหลก แหลก ทุกคน แหลก ทุกคนเห็นไหมคะแหลกแล้ว โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ต่อไปนะคะ เราอยากที่จะได้ ได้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  ไม่ใช่ละ คนละเรื่อง เราอยากที่จะได้ ใครส่งอะไรมา รับหมดพะยะค่ะ นี่อยากได้อันนี้ ตกลง แล้วเราก็บอกเสร็จแล้วอาจจะ หายไปไหนหมดอ่ะ ช่างเถอะ ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ คนที่รับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ เรา บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราทำคลิปต่อไป ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จัฟจัฟ เย้ แล้วเจอกันค่ะ